สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปกป้องปายสุผู้สุคน ครับ เช้านี้เช่นเคยครับ กับรายการกาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปลาร้าแซ่บปากแดง โอ้ พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ วันรวยๆ เฮงๆ ทุกท่านนะครับ วันที่ 1 มหาเฮง มหาโชคนะครับ พี่น้อง โชคลาภมั่งมีโชคดีมากมายก็แล้วกันครับ โอ้ เมื่อคืนพี่น้องเอ้ย หมอลำตอด เบิ่งหมอลำจนสอดแจ้ง ลำเพลินโชว์นะครับ ลำเพลินฝังเพชร สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ เล่นเมื่อคืนนะครับ ม่วนขนาด เครื่องเสียง แสงสีเสียง ยิ่งใหญ่อลังการ ต้องยกให้นะครับ เครดิต เสี่ยนนท์นะครับ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะ สุดยอดจริงๆ ครับ เบิ่งแล้วงาม ยิ่งใหญ่อลังการครับ ม่วน คนบักหลายพี่น้องเมื่อคืน ร่างกายอ่อนเพลีย ต้องดื่มกาแฟสะเดิดนะครับ ช่วยกระตุ้นร่างกาย บำรุงร่างกายด้วยสมุนไพร 29 ชนิดนะครับ พี่น้อง ดื่มได้ดื่มดี ดื่มทุกวันนะครับ ผมดื่มทุกวันนะครับ นี่คือกาแฟสะเดิดของเรานะครับ ยินดีให้บริการ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ เพียงแค่ท่านสั่งมา สั่งมาตามไลน์ เฟซบุ๊กนะ สั่งมาตามเพจนะครับ หรือจะโทรมาสั่งได้ที่ 0865884928 นะครับ เบอร์โทรผมเองครับ ทั้งปลาร้าแซ่บ ทั้งกาแฟสะเดิดนะครับ <coughs> ก็เล่าข่าวๆ เรื่องหมอลำทำการแสดงอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้โห เมื่อคืนนี้ปลอดฝน ไม่มีฝนลงสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่ารอบข้างบริเวณการแสดงนี่ฝนตกกันทั่วฟ้าไปเลยทีเดียวนะครับ <coughs> แน่นอนจริงๆ นะครับ นี่คือสไตล์ไอ้หนุ่มมาดโก้โจ ยมนินทร์ นี่ครับ โกสุม บ้านแพง บ้านแพง เมื่อคืนครับพี่น้อง ม่วนขนาด ก็เริ่มจะไหลงานต่อครับ หลังจากทำการเปิดวงใหม่ สาวน้อยสอง วางสั้นนะครับ ดารารับเชิญก็มามากมายเมื่อคืนนี้ แล้วพระเอกนางเอกหมอลำวงสองก็ไม่เป็นสองรองใครเช่นกันนะครับ พี่น้อง ตามสายตานะครับ นักข่าวทั่วประเทศนะครับ ที่เดินทางไปทำข่าวกัน เป็นที่ฮือฮามากครับ โอ้ คนนี่เรือนหมื่นนะครับ เมื่อคืนนี้ <coughs> เยอะมาก เยอะจริงๆ ครับ ยินดีด้วยนะฮะ กับผู้บริหารทุกท่าน แล้วก็บอสใหญ่ของเราก็คือไอ้หนุ่มมาดโก้ โจ ยมนินทร์ แล้วก็ซ้อนุชนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ก็ชื่นชมนะครับ ที่เอ่ยนามนี่คือชื่นชมความสามารถ <coughs> ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความคิดก้าวไกล อนาคตก้าวหน้า ก็แสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับ พี่น้อง หลังจาก <coughs> นี้นะครับ เรามาฟังกันต่อครับ สำหรับข่าวเรื่องพยากรณ์อากาศแถวจังหวัดชลบุรี หรือว่าเขตใกล้เคียงนะครับ พายุฝนฟ้าคะนองเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พายุฝนนะครับ แถวเขตชลบุรีบ่อวินนะครับ มีฝนอยู่ 60% นะครับ 60% ก็ตก <coughs> ตกถึง 60% นั่นแหละครับ มีโอกาสตกนะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดพักผ่อน ฝนตกลงมาก็ชุ่มฉ่ำ ได้นอนพักผ่อนสบาย <coughs> หยุดพักในการทำงานสักหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ขอให้พี่น้อง <coughs> พักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับ ให้มีความสุขนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ 1 วันดีๆ วันเฮงๆ ก็ให้พี่น้องดูคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง สมดังความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกล เหมือนบั้งไฟล้านไปเลยนะครับ <coughs> ครับพี่น้อง ชนกาแฟ ตามสไตล์พี่ธานินทร์กาแฟสะเดิดนะครับ ดื่มน้ำร้อนตาม นี่ครับ ผมมีแก้วน้ำร้อนไว้รองรับอีกหนึ่งแก้วนะครับ <coughs> ขอบคุณมากนะครับ <coughs> แก้วน้ำร้อน ตอนนี้มันร้อนไปครับ ยังไม่กินครับ แก้วนี้ อาจจะมีไซยาไนด์หรืออะไรก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับ <laughs> ก็พูดเล่นครับ คือการพูดสนทนาทำให้พี่น้องมีความสุขก็เป็นหน้าที่ของผม พูดไปหัวเราะไปนะครับ พี่น้องดูแล้วจะได้หายคลายเครียด บางคนเครียดทุกข์ระทมข่มใจ บางคนร้องไห้ทุกวี่ทุกวัน บางคนหัวเราะตลอดวัน แล้วก็หัวเราะทั้งวัน ไม่เป็นบ้าก็เสียสตินั่นแหละครับ พี่น้อง <laughs> เสียงหัวเราะ แสดงว่ามีความสุขนะครับ ถ้าร้องไห้ก็บางครั้งบางท่านก็อาจจะมีความสุขก็ได้ อย่ามองเป็นอื่นนะครับ หัวเราะเสียใจก็มี หัวเราะมีความสุขก็มี ร้องไห้เสียใจก็มี ร้องไห้มีความสุขก็มีครับ นั่นครับ เป็นดังเช่นนั้นแลนะครับ พี่น้อง อย่าเพิ่งไปมองรูปหน้ารูปลักษณ์คนแต่ภายนอก ต้องมองให้ลึกข้างในนะครับ รู้ว่าตัวตนของเขาเป็นยังไงนะครับ เหมือนกับเรารู้ว่าตัวเรานี่แหละเป็นยังไงนะครับ พี่น้อง การมองคนอย่าเพิ่งไปมองด้วยหางตา ถ้ามองคนด้วยหางตามันจะเห็นไม่ชัดนะครับ ต้องมองแบบเต็มตาอย่างเงี้ยครับ มองแบบเต็มตานะครับ พี่น้อง นะฮะ คุยหัวเราะให้พี่น้องสนุกสนุกครับ ในทรงผมนี่คือออกแบบมาจากช่างคอสตูมประจำตัวนะครับ ผมสั้นกี่ดีเลยครับ นี่ขอบคุณคอสตูมนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปเขาก็ <coughs> ดึงผมให้ซะฟู จะได้หน้าตาเหมือนเด็กว่างั้นนะครับ ตอนนี้คือหน้าตาเหมือนเด็กครับ น่าจะเด็กปัญญาอ่อนนะครับ ตอนนี้ <laughs> ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องธานินทร์กาแฟสะเดิดด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ พี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับผม